ร้านแกงลุงกรหรือว่าร้านผัดเผ็ดลุงสำหรับท่านที่ชื่นชอบเลย
ปลา
โอ้แจ่วปลาร้าน่าทาน น้ำพริกอะไรคะ
แจ่วครับแจ่วปลาร้า
โอ้แจ่วปลาร้าน่าทานเลยค่ะ
หยิบได้ครับผักหยิบเลย
ที่ตลาดปู่โพธ์นะคะน้ำพริกถุงละ15 บาท มีหลากหลายให้เลือกเลยค่ะ วันนี้มีน้ำพริกอะไรบ้างคะเน้นพริกอะไรคะ
นี่คือปลาทูครับปลาทูน้ำปลาไม่ใส่ปลาร้า พริกเห็ดฟาง พริกกะปิแล้วก็แจ่วปลาร้าแบบเผ็ดจะออกเผ็ดๆหน่อย
นี่ปลาร้าสับจ้ะ
ปลาร้าสับสุกต้มสุกแล้ว
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ปลาทูปลาร้าอันนี้ปลาทูไม่ใส่ปลาร้า ในพวกแมงดาพี่แมงดา
โอ้โหเป็นครกแบบนี้เลยนะคะ มีน้ำพริกก็ต้องมีผักเนาะมีผักให้เลือกเยอะเลยค่ะ เลือกผักที่ชอบได้เลยนะคะ
มาพี่มาดิพี่ ครับ เอา
ผักอย่างเดียวเลยจ้ะ20 รถติด
กูเบามาเที่ยวตลาดแล้ว มันรออะไรนะครับ ไป
ร้านจะอยู่ตรงโซนกลางตรงนี้ของตลาดปู่โพนะแวะเวียนมาชิมความอร่อยกันได้นะคะข้างๆก็จะมีร้านซูชิค่ะ เป็นตลาดที่เดินสบายนะคะอาหารค่อนข้างหลากหลายค่ะ พ่อค้าแม่ค้าอัธยาศัยดีนะคะกับข้าว อร่อยค่ะน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ ปลาดุกปลาร้านะคะ
ดูได้จ้ะ
ร้านที่ตลาดปู่โพนะคะ ร้านจะอยู่ตรงโซนกลางตลาดนะคะ ปลาดุกปลาร้านะคะโหน่าทานเลยค่ะ
อะไรอย่างเดียวได้ครับไป
แบบนี้กี่นาทีถึงจะสุกคะ
ได้
ต้มนานไหมคะ
อะไรนะครับ
ต้มนานไหมคะ
ต้มประมาณ10 นาทีครับพี่ ของพี่ไอ้อย่างเดียวเนาะ ครับไป ครับผม ขอบคุณครับ
นอกจากปลาดุกปลาร้าแล้วนะคะยังมีแกงเปลือกค่ะ
ใช่ครับอันนี้แกงเปิดแกงอ่อมครับ
แกงอ่อม แต่หมดแล้วเนาะแกงอ่อม
ไม่ใช่จะหมดแล้ว
ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละ30 บาทครับพี่ ถ้าเป็นแกงถุงละ30นะครับถ้าปลาดุกตัวละ40
นะคะตัวละ40 บาท แล้วก็นี้แกงอ่อม
ใช่ครับแกงอ่อมจะหมดแล้ว
แล้ว มาลิ้มลองความอร่อยกันได้นะคะ ที่ตลาดปู่โพนะคะ ร้านจะอยู่แบบโซนกลางๆค่ะ น่าทานมาก
ต้มปลาอันนี้ต้มไก่ครับพี่ต้มปลาหมด ปลาดุกตัวละ40ไปแต่ว่ายังหมดเปื่อยดิ
มาทานต้มแซ่บค่ะ ที่ตลาดปู่โพนะคะ มีลาบด้วยนะคะ แบบนี้ถุงเท่าไหร่คะ ถุง30นะคะ มีลาบหมู แล้วก็น้ำตก อ๋อ น้ำตกคอหมูค่ะ นี่ลาบเป็ดนะคะ แล้วที่กำลังทำอะไรคะ ก้อยขม
ก้อยเนื้อ
โอ้หากินยากนะสำหรับท่านที่ชื่นชอบเลย อันนี้เป็นอะไรคะ แล้วก็มีต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บถุงต้มแซ่บขมเหรอคะ50 บาท ลุงเลยค่ะ นี่น่าทานเลยนะคะ เรียกว่าอะไรแล้วนะคะ
ก้อยขม
ก้อยขม
ลาบเลือด
ที่ตลาดปู่โพค่ะ น่าทานเลย แล้วตักถุงเท่าไหร่คะ50
ถ้าเนื้อจะ50
อันนี้แกงส้มผักรวม
ไม่ประสั่งกู50 บาทเลยนะ
โอ้ยมันไม่ได้ทำนาปล่อยมันด้วย
เอาผัดร้อนๆ บอกว่าจากก่อน รู้ทั้งตลาด
ก่อนนะคะ เมนูแซ่บเยอะเลยค่ะ อันนี้กระดูกหมูผัดเครื่องแกงค่ะ อันนั้นเป็นหมูป่าค่ะ วันนี้มาตลาดปู่โพธ์นะคะ มาทานกับข้าวร้านลุงกรค่ะ ผัดปลาหมึกโหน่าทานเลย กระดูกหมูนะคะ ผัดกะเพรา ผัดวุ้นเส้นแกงส้ม แกงมีเยอะมากเลยนะคะ มาอุดหนุนความอร่อยกันได้เลยค่ะ มีหลากหลายความอร่อย แกงตักถุงละ40 บาทนะคะ แกงส้มน่ากินจังเลยค่ะ พี่ผู้หญิงเป็นคนหน้าร้านนะคะ ส่วนลุงกรก็ผัดอยู่หลังร้านค่ะ
ตามผมฟังหน่อย เราเขาก็จะเห็นมา โอ้เจ้าเมื่อมาเขาจะเห็นเขามาเอาบ่ติ
กับข้าวร้านอร่อยที่ตลาดปู่โพธ์นะคะ ร้านลุงกรค่ะ ร้านจะอยู่โซนกลางนะคะ มีกับข้าวเยอะเลยค่ะ มากินต้มขาหมูกันนะคะ ที่ตลาดปู่โพธ์ค่ะ ขายทุกวันไหมคะ ขายทุกวันนะคะ ที่ตลาดปู่โพธ์นะคะ มีขาหมูค่ะ แล้วถุงละ50 บาทนะคะ มีข้าวขาหมูใส่ไข่กล่องละ40 บาทค่ะ มีต้มจืดนะคะ นี่มีต้มจืด โอ้ต้มจืดน้ำซุปต้มจืดนะคะ น่าทานเลย
มาข้างไหนป้า ครับเดี๋ยวต้อง
เอาไว้ไหนพี่ เน้นหนังเน้นหนัง
เน้นหนัง
ถุงนี้เน้นหนังนะคะ60 บาทค่ะ
อันนี้เนื้อหนังค่ะ
เอาเนื้อหนังดีกว่า